กราบครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองคลิปดีเลยแล้วครับท่านทำไม โคตรเท่เลยแหละถ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ชื่อมันโคตรเท่ก็เลยซื้อมาก่อนแล้วกันเชด เสียงเมื่อกี้ค้างเลยอ่ะคุณผู้ชม เยี่ยมเพลงดีมากวัดเดี๋ยวทำไมมันกระตุกอย่างนั้น กราบครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองคลิปดีเลยแล้วครับท่าน โอเควันนี้ Funky Friday อัปเดตอีกแล้วแล้วก็บอกว่าทำคลิปบ่อยเหลือเกินจะบ่นนักบ่นหนาทำไมยังไม่ต้องบ่นอ่ะ รู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามันใช้เวลาเยอะช่วยไม่ได้นี่ โอเค ขอมาใกล้ๆไว้ดีกว่านะเพื่อความโชคดีนะฮะเขาอัปเดตมาใหม่น่าจะเป็นอะไรกับไม่แน่ใจนะ แต่ความที่ว่าไอ้เล่าก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ทำนำคลิปไปฟาร์ม point ไปด้วยมีท่าใหม่ ใช่ท่าใหม่ โคตรเท่เลยแหละท่าอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ชื่อมันโคตรเท่ก็เลยซื้อมาก่อนแล้วกัน ท่าแรกชื่อว่า Lemon Trio นั่นเอง
มันฝั่งไหนฮะ
แป๊บนึงก่อนที่จะไปดูฝั่งลืมดูป้ายอัปเดตน่าจะอธิบายง่ายกว่าเยอะเลย ทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งนานแล้ววะ โอเค มันบวก Funky Friday Must Up ขึ้นมาบวก Steve นะ What the Steve อยู่ใน Roblox มาแบดหยอกไม่ใช่โอเค ต่อไป Sonic.exe ซองบวก Sunky Animation กับ Lemon Trio ว้าวรู้แล้วเก็บ point มาเพื่อซื้ออะไร
ซาดี้แมป
กับ Sadi Maze Map กับEXE Hell โอเคไม่เสียเวลาเฮ้ย C Leveler What <laughs> C Leveler ในรุ่นไซเบอร์พังเหรอวะมีหุ่นยนต์ด้วยโคตรเท่เลย พูดตามภาษาคนธรรมดาไม่อยากจะพูดเยอะอย่ามันจะเจ็บคอแล้วกัน ไปเลยนะคุณผู้ชมผมปรับเน็ตไป auto เพราะผมเพิ่งไปเล่น King Legacy มาถ้าเกิดอยากให้ผมนำ King Legacy ลืมอธิบายเลยเขาเพิ่มโหมด PVP มาด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ Death Match นั่นแหละเขาเพิ่มโหมด Death Match เข้ามา
เอาเพลงอะไรดีไหม
กับเพลงไม่ชื่อ Lemon Trio ของใครไม่รู้น่าจะมอดนีออนละมั้งแต่ตอนนี้กระตุกมากเลยโอ้ค้าง โอ้ เสียงเมื่อกี้ค้างเลยอ่ะคุณผู้ชม
โอ้แล้วมันเลิกไป
เยี่ยมเพลงดีมากวัด เดี๋ยวทำไมมันกระตุกอย่างนั้น เฮ้ยดูภาพกระตุกนั่นสิโคตรเท่เลยอ่ะ
ต้องออกเพลงนี้แหละแน่นอน ครับ
โอ้โหดูหน้าไอคอนดิ โคตรจะต่ออย่าลืมซูมเข้าไปดูด้วยสิโคตรดี
ตกยากจัดเลยน้อง
โอ้ผมลืมอธิบายเรื่อง PVP ไปเลยว่าระบบ Deathmatch นั้นมันเป็นยังไงอ๋อก็คือถ้าสมมติใครคะแนนน้อยเกินไปหรือกดมั่วเกินไปก็จะตายนั่นเอง ก็นั่นแหละคุณก็จะตายเพราะมันรีเซ็ตให้อัตโนมัติแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงก็ไม่ต้องเปิดเถอะ หรือว่าถ้าเกิดคุณเปิดแต่ฝั่งตรงข้ามไม่เปิดมันก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วกันนะเพื่อความ อะไรก็ไม่รู้
เพื่อความเท่าเทียม
โอเคผมไม่ค่อยอยากสาธิตเท่าไหร่เพราะผมไม่อยากตายขี้เกียจต้องเดินขึ้นมาบนนี้อีก เมียมันก็จะลำบากมัน King Legacy ฟาร์ม2เวลฟาร์ม2วันแล้วเวลตันเพราะผมฟาร์มตั้ง8ชั่วโมงเนี่ย บ้าเอ้ย ฟาร์มตั้ง8ชั่วโมงจนกว่า King Legacy จนกว่าตัวเองจะเวลตันเนี่ยโคตรแย่เลย
ดูดิ
แต่ก็ได้จีจ้ะ
ตัวละครแรงนะ
โอเคไม่อธิบายเรื่องเกม King Legacy ดีกว่ามาอธิบายในเกมนี้ดีกว่า โอเคว่ากันต่อเลย พอดีว่าแค่ พูดเฉยๆว่า King Legacy ตอนนี้เวลตันแล้วดิ เฮ้ย ดูหน้าไอคอนดิโคตรเกลียดเลย
กระตุกแรงจัด
โอ้โหแล้วเพิ่งเข้ามาเล่นแบบสุดๆยังไม่ได้วงไม่ได้วอร์มอะไรเลย เหนื่อยจังเลย มาวอร์มเพลงนี้ก็ได้วะ
เออมันเลือกให้อยู่แล้วอ่ะ
จบแล้ว
แล้ว
จบโดยที่ลืมเลือกเพลง โอเคไม่เป็นไร ฮะ
Let's go
เดี๋ยวเรามีท่า Lemon Trio ต่อไปก็ Sunky ใช่ไหมโอเค
ยังไม่มีพอยเลยยังเก็บไม่ถึงเลย
โอเคตอนนั้นจำว่าผมฟาร์มแบบ นั่นแหละฟาร์มลำบากเลยที่ไม่ได้ ก็เหมือนก็พูดเหมือนตอนคลิปที่นู่นนี่นะนี่นู่นนี่ไงเพลงมิว ใช่ชื่อเพลงมาดูแปลกๆนะ โอ้ลืมรีวิวได้เลยมีซาดี้เมดเดี๋ยวซาดี้เมดไปเล่นในเพลงอันนี้แล้วกันเพลง Backward ตอนนี้มา X E X E Hell ก่อนแล้วกันลืมอธิบายเรื่อง Deathmatch อีกแล้วป่าเอ้ย ไม่เป็นไรช่างหัวมันแล้วกันแล้วก่อนมานี่ท่าโคตรตุ้งติงเลย
This is a certified hood classic.
โอ้เกือบตายลืมไปว่าโหมด Deathmatch ทำไมมันไก่ตายทุกวินาทีเลยวะกะว่าจะเปลี่ยนเสียงกูคุณผู้ชมไม่ได้ยินซะหน่อย
แต่คลิปก่อนตอนนั้นอะตอนที่มันเป็นแบบรีวิวท่าโซนิกอะเสียงเพลงโคตรเบาอะ ตอนนั้นอะ
เนี่ยแหละดี โอเคเคลียร์เสียงก็สองพอ โหยาก ยากมากเลย นอนได้ ดูท่าดิ <laughs> โคตรเพลียเลย น่ารักอยู่นะท่าเนี่ย <laughs> ซีเรียลเนี่ยนะมันซีเรียลโอ้โกโก้คัน ถ้าเกิดใครอยากให้ผมนะเล่นเกมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็ได้ ผมเล่นหมดแหละ แต่เดี๋ยวบีเมกผมไม่เล่นนะ เพราะผมไม่ได้เชิญเพื่อนมา อีกอย่างนะเพื่อนเกลียดด้วย เพื่อนเกลียดเกม The B เวียนเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเพื่อนจะกรีดเอาในเมื่อก็เป็นผู้ชายอยู่แล้ว แต่ก็ยังกรีดอยู่ดีนั่นแหละ ไม่อยากจะพูดเยอะแล้ว นั่นแหละ เพื่อนคนนั้นนั่นก็คืออาร์ตี้นั่นแหละ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้อาร์ตี้น่าจะหยุดกรีดแล้วมากับเกมนั้น หรือไม่ก็ไม่เล่นเลยแหละ
ไอ้จะมุกกี่แล้ว
โอ้ อีกอย่างนะ ทำไมถึงแถบตรงกลางถึงมีสีแบบนั้นผมไปตั้งค่ามานะ เพื่อมันจะได้ทำให้ผมนั้นโฟกัสได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าผมปิดถามว่าโฟกัสได้อยู่ไหมก็ได้อยู่ดีอะ แค่เปิดไว้เฉยๆ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ด้านหลังไอ้สีเหลืองนั้นมันด้านหลังมันคืออะไรเหรอ ตรงด้านหลังผม อ๋อ มันคือของอีเวนต์อย่าลืมไปทำกันด้วยล่ะ อย่างนั้นได้หุ่นโคตรเท่เลยแหละ เอาจริงๆมองเผลอๆทรงผมมันเหมือนซาสึเกะมากเลยนะ <laughs>
เสียง
โอเค 95%
สายดีเลยเนี่ย
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเสียว เกลียดเสียว มันก็มีรีวิวอยู่แค่เนี้ยนะท่าเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย คาเวียแคทเนี่ย เอาไปว่าสั่งหัวมันแล้วกัน
มาสายดีสายดี
เพอร์เจอร์น่ะ
รีวิวด่านรีวิวด่าน
โอ้โห พอยก็ไม่พอ
เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
อะไรซื้อให้
ที่มีอยู่แล้วที่มีอยู่แล้ว
<laughs> เฮจะกิฟเกมพาร์เหรอ
ซาดี้ถ้าฮิมีตั้งนานแล้ว
ขออาร์ดิเตอร์บอยเฟสจะกลายเป็น
มีตั้งแต่อัปเดต
นี่ไง อันนี้คือของอีเวนต์นะ เนี่ย เดี๋ยว นี่ของอันเนี่ย นี่ Watching Arrow ได้จากอีเวนต์ อย่าลืมไปทำกันล่ะ ถ้าคลิปนี้ลงไป
มัน มีสีที่
ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้ว ถ้าอีเวนต์หายก็ต้องไม่ต้องสงสัยหรอกคลิปมันลงช้า โทษดี
ซาดี้เอาเพลงอะไร
เพลง เอาก็ทำคลิปคุยไง
ก็ทำคลิปคุยแล้วไม่คุยคุณผู้ชมก็เบื่อ ต้องสร้างความสร้างสรรค์
<laughs> ใช่ <laughs> ถ้าไม่คุยในการทำคลิปแล้วมันจะเงียบเหงา
เดี๋ยวคลิปจะโคตรเงียบเลยแล้วคุณผู้ชมก็ what
รู้สึกก็ขั้น มาแล้วด่านนี้ซันนี่เมด เฮ้ยด่านนี้มันต้องเพลงแรกนี่หว่าลืมเลย ช่างหัวมันแล้วกันขี้เกียจละขี้เกียจเปลี่ยนด่าน
เฮ้ยวัน
หาเดือนฮาโลวีน <laughs> ไปบอกวันฮาโลวีนว่าแต่มันก็จริงแหละ
วันฮาโลวีน และที่คุณทุกคนเลย
ลองตั้งใจเล่นเพลงนี้หน่อยเพลงนี้มันเล่นยาก เอาอีกแล้วเหรอ เยี่ยม <laughs> โหโดนกดอยู่ฝ่ายเดียว <laughs>
เกลียดอยากโดน
มีแค่ตัวเดียวเอง ทำไมตอนที่ไปเล่นหลังไมค์ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้เข้าเสร็จแล้วเว้ย ว้าวโอเค <sighs> ใช่ลืมบอกเลยลืมกินข้าวให้ตายเถอะ คุณต้องพลาดคุณต้อง นั่นแหละ โอเคครับพ่อเดี๋ยวผมจะทำการ <laughs> ตัดเพลง backward เลยกันให้มัน speedrun ผมจะไปกินข้าวดีกว่า ให้ตายเหอะผมต้องไปกินข้าวเพราะฉะนั้น อันนี้ตัดได้เลยแหละ อาจจะแบบ speedrun อ่ะนั่นแหละ เดี๋ยวรีวิวเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้เสร็จเลยทีเดียวดีกว่า
เพลงนี้เนี่ยเอาสามารถทำไมไม่ได้นะเว้ย แรง
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยคิงเนี่ยคิงเลกาซี่เหรอ เอ้ยพูดถึงคิงเลกาซี่น่าทำคลิปเลยฮะ แล้วจะทำคลิปไปทำไมในเมื่อก็ตัวเองก็ไม่ตายแล้วอ้อลืมไปสร้างรหัสใหม่ไง
โอ้โดนคนอีกแล้ว มาแบบ ว้าว
เพลงเดิมแล้วก็ยากเหมือนเดิม ตามภาษาคนไทยที่บอกว่ามันยากอยู่ทุกวินาที เยี่ยม มีไป8ตัว เพลงนี้เล่นมากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ก็ยังมีอยู่ดีนั่นแหละ คิดหรือจะ perfect combo อะ ใคร perfect combo เพลงนี้ได้บอกเลยว่าโคตรยอดมนุษย์อะ
ก็ปุ่มปักเนี่ยมาทำไมมันรู้สึกแหลกจังวะไม่แหลกไหม
เอาจริงๆ อัปเดตใหม่วันฮาโลวีนน่าจะอัปเดตแบบพวก Cobble Claw มาแน่เลยตอนที่ผมเดานะ น่าจะอัปเดตถ้าAnimation ของ Cobble Claw อ่ะไอตัวเนี้ยไอเสียงแบบเนี้ยแหละ อะไร ให้ตายเหอะเผลอเปิดโหมด PVP ให้ตายเหอะ
ถ้ากดออกก็ตาย
ฮะ
ถ้ากดออกก็ตาย
เพลงยากเหมือนเดิมเลย
ทำไมเป็นแบบตอนของมาก่อน รีบูทนะ ถ้าเป็นข่าว
โอ้โห มันต้องมีคนตายสักข้างนึง ไม่มีใครตายแฮะ กูเดนดิ้งแฮะ
โอ้โหไว้ดูทางก่อนจะพอต่อไป
เห็นความเดือดนั่นไหมคุณผู้ชม เมื่อยมือ โอ้มือจะระเบิดแน่คุณผู้ชม
บาสแตก
โอ้โหคอมร้อนเลย คอมนี่ถึงขั้น awake กันเลยทีเดียว
โอ้ได้ตั้ง50 point เลยอ่ะไง
คอม awake โคตรร้อนเลย เฮ้ยจบก็เพียงแค่นี้สินะ แล้วคาเวียแคทมันยังอยู่อีกก็โอเคไม่อยู่แฮะ เอาเป็นว่ารีวิวแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะตึก15 นาทีเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไม่พูดเยอะเจ็บคอแล้วอย่าต้องไปทำคลิป24 ชั่วโมงไม่เอาดีกว่ามันเยอะเกินไป ฟาร์มลิง คิงลิกาซี่นี่มันน่าสนใจมากๆเลยนะการฟาร์มน่ะบอกเลยว่าของโคตรดี โอเคเพราะว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมคอมเมนต์เกี่ยว
เฮ้ยวันนี้รีวิวเร็วนะ
ใช่รีวิวเร็วกว่าคลิปที่แล้วอ่ะ1 ชั่วโมงกว่า พอตอนนั้นก็ลืมฟาร์ม point แต่ครั้งนี้เราเตรียมตัวมาดีมากเลย
เออ
รอบต่อไปต้องมีเขาบอกรอมาแน่นอนเรารอได้เลยเอาเป็นว่าแค่นี้ก็พยายามพอแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์ Q&A แล้วเจอกัน